สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ เมื่อตอนเช้าที่อเมริกานี่ก็คือคืนวันจันทร์ที่เมืองไทยนะครับ เรามีกลุ่มแบ่งปันนะครับ พี่น้องมีโอกาสมาร่วมได้นะ แล้วก็เรามีการทำให้รู้ว่ามีมันมีข้อความบางอย่างยากนะครับ ผมเลยคิดว่าผมจะทำ Bible Before Breakfast มีสองเวอร์ชันดีไหมครับ เวอร์ชันง่ายครับ คลิกไปเลยครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ ลิงก์ข้างล่างหรือว่านาทีที่สามนะครับ ส่วนเวอร์ชันยาก เออเวอร์ชันเต็มๆก็จะเป็นอันนี้อะไรเงี้ยนะครับ ดีไหมครับ เขียนเข้ามาบอกนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เลยอยากจะอธิบายเรื่องนี้แบบธรรมดาแล้วกัน ไม่เอาแบบยากนะครับ เดี๋ยวคนฟังจะบ่นว่ามันยากไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยพระวจนะของพระองค์ให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน เอเมนนะครับหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อหนึ่งบอกอย่างนี้นะครับว่า ส่วนท่าน ส่วนพวกท่านที่เป็นภรรยาก็เช่นกันนะครับ จงยอมเชื่อฟังสามีของตน เพื่อว่าแม้สามีบางคนไม่เชื่อพระวจนะแต่ประพฤติ แต่ความประพฤติของภรรยาก็อาจจูงใจพวกเขาให้เชื่อได้ โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียวครับ เห็นไหมครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกงี้ครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ ก็คือว่าภรรยาครับ เชื่อฟังสามี แม้ว่าสามีบางคนนะครับ ที่ไม่ได้เชื่อพระวจนะนะครับ แต่ความประพฤติของภรรยาเป็นไงครับ จะจูงใจพวกเขาให้เชื่อได้ครับ โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียวนะครับ เราเห็นว่าพระคัมภีร์กำลังบอกเราอย่างนี้ครับว่าคนที่เป็นภรรยานะครับ ให้เชื่อฟังสามีนะครับ แม้กระทั่งสามีที่ไม่เชื่อพระวจนะนะครับ เพื่อความประพฤติของคุณจะสามารถนำเขามาถึงพระเจ้าได้ครับ เอาละครับ ข้อความมีแค่นี้ครับสำหรับภรรยาครับ แล้ววันนี้ผู้ฟังอีกหลายคนที่บอกว่าไม่ใช่ภรรยาจะทำไงดีครับ ผมอยากให้เราเห็นภาพนี้ครับ อันนี้เวอร์ชันเต็มๆนะครับ ก็คือภรรยาคือใครครับ คือคนที่ตกลงปรงใจอยู่ด้วยกันกับคนคนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ เขาอาจจะตกลงอยู่ด้วยกันมาก่อนที่จะมารู้จักพระเจ้านะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้จักพระเจ้าแล้ววันนี้เราคงจะไม่แต่งงานกับคนไม่รู้จักพระเจ้านะครับ เราเองจะต้องพาเขามาถึงพระเจ้าก่อนนะครับ นี่เป็นคำสั่งนะครับ อย่าเทียมแอกับคนไม่เชื่อครับ แต่ภรรยาภรรยาวันนี้นะครับ ถ้าเราเอาจำกัดความแค่ภรรยาคนโสดกับพวกผู้ชายวันนี้ไม่ใช่พระคัมภีร์ของเขาถูกไหมครับ แล้ววันนี้เวอร์ชันเต็มๆเลยครับ มันอาจจะยากหน่อยนะครับ ภรรยาวันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวแล้วครับ เรามาดูพระคัมภีร์เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ในเอเฟซัสนะครับ เอเฟซัสบทที่ห้าข้อยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บอกงี้นะครับ ว่า ภรรยายอมเชื่อฟังสามีเหมือนกันเลยนะครับเหมือนยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าครับเหมือนยอมเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าสามีเป็นศีรษะเหมือนพระคริสต์เป็นศีรษะครับดังนั้นแสดงว่าตรงนี้เรากำลังเปรียบภรรยากับพระเยซูคริสต์ครับ คือเราทุกคนคือภรรยาเห็นไหมครับเรามาดูอีกตอนนึงครับที่ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นครับวิวรณ์บทที่สองครับ วิวรณ์บทที่สอง พูดอย่างนี้นะครับว่า ตรงไหนนะโอเค ข้อสองครับวิวรณ์ที่ยี่สิบเอ็ดข้อสองบอกว่า และข้าพเจ้าได้เห็นนครบริสุทธิ์คือนครเยรูซาเล็มใหม่ลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้านครนี้เตรียมพร้อมเหมือนอย่างเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามีครับตรงนี้พระคัมภีร์กำลังบอกแล้วครับว่าเราทุกคนนะครับ เป็นเจ้าสาวแต่งตัวรอพระเยซูคริสต์มารับเราครับเอาละครับในเมื่อพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังชี้ให้เราเห็นถึงภรรยาในมุมมองใหม่ที่เราทุกคนจะรู้ครับเราเป็นเจ้าสาวที่รอพระเยซูคริสต์อยู่ครับ ดังนั้นถ้าพระคัมภีร์ตรงนี้มาถึงเราในฐานะนั่นแหละครับ ภรรยาวันนี้คือเราละครับเจ้าสาวครับ จงยอมเชื่อฟังสามีคือพระเยซูคริสต์ครับเจ้าบ่าวของเราที่จะมาครับ นะครับเพราะว่า สามีครับ เจ้าบ่าวของเราเนี่ยครับ จะเห็นความประพฤติครับ เรารู้อยู่แล้วครับว่าเจ้าบ่าวของเราเชื่อฟังพระเจ้าครับเรารู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าแต่ว่าพระองค์จะเห็นความเชื่อของเราการประพฤติของเราครับ จะทำให้เป็นไงครับ คนสามารถเห็นพระเจ้าเห็นความประพฤติของเราได้โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียวครับ เอาละครับ point ของมันอยู่ตรงนี้เลยครับผมชอบคำนี้มากเลยครับไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียวครับคุณอยากจะเป็นพยานโดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียวไหมครับ นี่แหละครับง่ายมากเลยครับ เราจะเป็นภรรยา ที่เชื่อฟังสามีครับ เราทุกคนนะครับจะเป็นภรรยาที่เชื่อฟังสามีคือพระเยซูคริสต์ของเราครับและความประพฤติที่ดีของเราเป็นไงครับจะจูงใจคนอื่นให้มาถึงพระเจ้าได้โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำเดียวครับ พี่น้องครับยากมากเลยนะครับสำหรับภรรยาที่จะไม่พูดนะครับ ยากมากเลยสำหรับ คนที่พูดเยอะๆนะครับผมเองนะครับเวลาถ้าต้องไม่พูดนี่คงจะยากมากเลยนะครับแต่ว่าคุณเชื่อไหมครับว่าพระคัมภีร์วันนี้กำลังบอกคุณว่า ถ้าคุณ จะเป็นภรรยาที่เชื่อฟังพระเยซูคริสต์นะครับ คุณจะต้องทำตามสิ่งที่พระเจ้าพระเจ้าวันนี้พูดกับคุณครับ ก็คือว่าเราจะเชื่อฟัง เราจะแสดงการกระทำความประพฤติของเราออกมาและจะสามารถนำคนเหล่านั้นมาถึงพระเจ้าได้โดยไม่ต้องพูดเลยสักคำครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่เราจะได้เป็นพยานโดยที่เราไม่ต้องพูด ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าและถ้าเราพูดเรามีโอกาสได้พูดและเรามีโอกาสที่จะสามารถเป็นพยานเรื่องพระเจ้าได้เปิดโอกาสแล้วให้เราได้พูดได้อย่างเต็มที่แต่ถ้าเราไม่มีโอกาสนั้นถ้าเราไม่มีโอกาสขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราได้สำแดงชีวิตให้คนอื่นได้เห็น และพระองค์จะนำเข้ามาถึงพระองค์โดยที่เราไม่ต้องพูดเลยสักคำและเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสนี้เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ ยากเกินไปไหมครับวันนี้นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันง่ายแล้วนะครับถ้าพี่น้องคิดเห็นยังไงส่งเขียนความคิดเห็นเข้ามานะครับแล้วเราคุยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ